มาเบิ่งวิธีการปลูกเฮือนนะครับ ของ
บ่แม่นแล้ว แล้วอุชุบูสี
ของภาคอีสานเฮานะครับ
หัวแม่ลายปลายขาวหย่องนั่นน่ะ
อ๋อ เอาแต่เจ้า
ว่า ก็คือสองคน
เลยตัวนั้น เป็นคนว่า
กูบ่ซีแล้วเนาะ
การปลูกเฮือนปลูกซานนะครับ ต้องให้พราหมณ์เพิ่นมาเว้านะครับ
บ่นกกันตี้
เออ เอาเรื่องเอาเรื่อง ปลายขาวหย่องนี่บ่
บ่
บ่อนกล้องเก่ากำค่ำเก่าคุม บ่อนอยู่ชุ่มกินเย็นนี่บ่
แม่นนั่น เออ ได้เนาะ เออ นี่
ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
ละ ละ อ่อนมัน เออ อ่อน
วิธีการปลูกเฮือนนะครับ ของประเพณีชาวอีสานนะครับ ต้องให้พ่อพราหมณ์เพิ่นมาโสกซะก่อนนะครับ
เพิ่นนะลูกเพิ่น เพิ่น
ไม่น่าเลย
มันจะกลง่าย
อันนี้ก็สำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ เพิ่นสิมายกเฮือนซอยนะครับ ที่เจ้าภาพเพิ่นไปเชิญมานะครับ
เขาบ่ให้ได้กินอยู่ คืนที่สี่เลย พาไปหาหมอ ไปตะการไปตรวจ
เชิญมายกเฮือนซอยนะครับ คือการมาค้ำคูณนะครับ
ขวดลงกัน คิดขวดลง เอารถเครนมายกกัน
มึงไปเห็นยัง
ผมวิ่งไปเลย รถปูน โอ้ยว่า
มันจะถ่ายแล้วเว้ย
นักข่าว
ถ่าย ถ่าย ไป ย่ามกินยังถ่ายหัวหน้าปองนี่
หม่องนี่ก็สถานที่ที่จะปลูกเฮือนนะครับ นี่เสาครับ เสาแปดต้นนะครับ ก็มาเบิ่งเสาแต่ละต้นนะครับ ที่เพิ่นขุด เพิ่นสิเอาเงินหว่านลงนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ประเพณีของเพิ่นแนวนี้นะครับ ก็มาเบิ่งต้นต่อไปครับ ต้นต่อไปเพิ่นก็เอาเงินลงคือกันครับ เป็นประเพณีของทางภาคอีสานนะครับ แต่ว่าบางหม่องอาจจะบ่คือกันเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือบ้านทางเมืองอุบลนะครับ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้นะครับ เสาทุกต้นนะครับ เพิ่นสิมีเงินบาทนะครับ เอาฮองพื้นไว้ เป็นค้ำคูณนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ อยู่เย็นเป็นสุข ค้ำคูณนะครับ เห็นไหมครับ เห็นบ่ครับ ค้ำคูณเงินไหลกองทองไหลมาครับ อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนะครับ มาค้ำคูณนะครับ
กะเลียเขาเป็นจังซั่น ถ้าผู้ชาย บ่ ถ้าผู้ชายกะว่าผู้ชายเลี้ยงเขาบ่คุ้ม
ทางนั้นก็พระสงฆ์นะครับ เพิ่นกำลังฉันข้าวนะครับ เพิ่นให้พรแล้วนะครับ เพิ่นก็ฉันข้าว
ทั้งแซ่บแซ่บ
อ่ะ กินข้าวครับบัดนี้ ฮอดเวลากินข้าวแล้ว
อิหยังวะ
กินข้าวครับ กินข้าว
กำลังสวดบ่บอกกันเลย
<coughs> ฮอดเวลากินข้าวแล้วครับบัดนี้
จะกินข้าวกับหยัง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้ มา มา มาครับ
จะกินข้าวกับหยังซะ
เริ่มกินข้าวแล้วนะครับบัดนี้
บ่บอก เอฟซีจักหน่อยเว้ย กินกับหยังบ่จัก แม่นหยังเขาสิว่า
กินข้าวครับ บัดนี้กินข้าว
บ่บอกเขา สี่ผู้รวยนะเว้ย ก็ยังไม้คือจำแต่อันนั้นแท้ว่า คนอิหยังหาคือแนวนั้นสิว่า บอกเขาได้ไหมล่ะ
บ่ได้เรื่องยี่ห้อ
อ่ะ มากินข้าวครับพี่น้องบัดนี้ ผู้มาใหม่ก็กินรุ่นนะครับ ผมแล้วแหละ ออกแล้วครับ วงนี้มีแต่สาวๆ ครับ มากินอยู่นี่นะครับ สาวๆ เพิ่นมารุ่นนะครับ เพิ่นก็เลยกินรุ่น
อันรถที่แม่มันก็
กินเป็นตาแซ่บนะครับ แต่ละคน เบิ่งลีลา เบิ่งลีลาการกินนะครับ แต่ละคนเป็นตาแซ่บ
ใหญ่ก็อยากอายกล้องค่ะ อยู่กับคนใหญ่
เปิดกุญแจไว้มา มันจะหายหลาย
ผู้นี้กินเป็นตาแซ่บอีหลีครับ
มันแดงแฮงว่ะ แต่ว่าอร่อย นี่เขาเอิ้นผักหยังนี่ แต่ว่าหนูว่าผักหยัง เขากินจั่งใด
ไปไปไปบ้าน เพิ่นถ่าเจ้า
เดี๋ยวกินข้าวก่อนจะฟ้าว
แบบขมเลยพ่อแม่
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ถ่าเจ้าไปผูกแขน
ฮะ
ครับ
นอนนาหรือนอน
นอนนา ที่ตายมา
นอนนา น้ำดัง บ่ นอนนาหรือนอน
บ่าวสุนทรคนนอน
แม่นครับ บ่าวสุนทรคนนอนนานะครับ เป็นยูทูบครับ เป็นช่องยูทูบครับ
ยูทูบ
เปิดหาได้แม่นบ่
นอนลี่
เฮาหาได้แม่นบ่
ครับ
กดเข้าไปเลย
คนหา
ตอนนี้แขกผู้มีเกียรตินะครับ เพิ่นมากินข้าวแล้ว แล้วก็สิยกเสาเฮือนเสาซาน
อิหยังก็สูตร
ตอนนี้เพิ่นยกเสาเอกเสาโทแล้วนะครับ เอาอีเหียบยกนะครับ ยกแล้วนะครับ ตอนนี้เสาเอกเสาโทครับ
เครื่องกลางเลย เครื่องกลางเลยบ่ได้บ่
เออ มันได้ยกอยู่เจ้าอยู่เนี่ย จัดยากแล้วก็บ่ขึ้นเอ็นเลย ยกข้ามได้อยู่ จัดดีเลย
อีเหียบยกแล้วนะครับ
ย้อนหน่อย ย้อน ย้อนหน่อย ย้อน เออ ข้าม ข้าม ข้าม
ตอนนี้ยกวางเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงเอ็นแล้วมันยังล่ะ ตั้งคือเดียว
อ้าวยกครับ บัดนี้ยก
อะไรเนี่ย กูผู้เดียวหรอกว่าเขา ถ้าจะไปมาเต็ม
ยกนะครับ ยกเสา
ปูนเนี่ยมัน
ใส่อีเหียบนะครับ มายก ใส่คนยกบ่ได้ ไหม้เบิดต้นเลยนะครับ
ตายเลย ยืนลงไปอีก กูแล้วผมขับรถเก๋งไป โอ้ เพิ่นเอาแต่แบบนี้นะ กินมาสองขวดเลยนะ ขวดเด้อเยอะ
เอาให้มันเที่ยง ให้ช่างตามช่างเพิ่นเด้อ ช่างเพิ่นบอกนั่นก็เฮ็ดตามนั่น
ผู้
เสื้อลายๆก็เฮ็ดให้มันคือๆ ธรรมะทะแมงได้ไหม โอ้ยเนาะ
หน้าแดงแฮงบ่ออก
เออ หน้าแดงแฮงบ่ออกเพิ่นว่า
เอาเรียบหน้านอก หน้านอกให้เรียบๆ เพิ่นว่า
อันนั้นเอาละกันเนาะ
หน้านี่บ่ได้
งัดเอา งัดเอา ถ้ามันเบาๆ งัดเอา
ได้แล้วก็ตอกเลย
งัดตีนก่อน
อ่ะ มาเบิ่งครัวนะครับบัดนี้ ในครัวก็มีแต่ผู้บวมๆ ครับ
ไม่ อาหารแซ่บบ่แซ่บต้องเบิ่งจากหุ่นแม่ครัวแล้วนะ มีผู้นี้แล้วบ่เขาจำพวกหมู่
แม่ครัวก็มีแต่หุ่นบวมๆนะครับ แต่ละคนเบิ่งเอาครับ ความแซ่บก็อยู่กับแม่ครัวนี่แหละครับมื้อนี้
เอาตักแกงมาอีก
อ้าวยกขึ้นอีกแล้วนะครับ
ไม่จิกให้กูใหญ่อยู่
ยกขึ้นอีกแล้วนะครับ
ผมก็ไม่แล่นมาหาตัวยากนี่ อยากได้เนาะ เออ พัดมาซ้ายหรือว่า
ยกขึ้นแล้ว
เรือรถพิโก้เขาเฮ็ดทางควรลงวะ
ยกขึ้นอีกแล้วนะครับ เอา ใส่ละผู้ที่ประจำหลุมมา ประคอง ประคอง ยกขึ้นอีกแล้วนะครับ
เหนียวใส่เลย เห็นเลย
ผู้คุมเครน ผู้คุมมีเหียบนะครับ เนี่ยเพิ่นนะครับ ใส่ละคนตอกเฮาอยู่ใส่ละ
บ่มี บ่มีคนตอก ยูทูบเบอร์กันหาคนตอก
อ้าว ยกอีกแล้ว ยกอีกแล้ว ต้นที่ 8 ครับ ต้นนี้ต้นที่ 8 ต้นสุดท้ายครับ เดี๋ยว เดี๋ยวยกขึ้นอีกก่อน ยก ยก
หมุน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว แล้ววิ่งไล่นี่ละ
เอาวาง วาง ลงอีกจักหน่อย
เดี๋ยวเรายืดบูมขึ้นไปอีก หน้ารอบ หน้ารอบ ยืดบูม อย่าลงแฮงหลายสิได้ บอกยืดบูมอย่าลง
เอาลง
อ้าว ขึ้นคือได้สองอันแล้วครับ บัดนี้ ขึ้นคือได้สองอันแล้ว เสร็จแล้วอันที่ 3 ครับ อันที่ 3 เสร็จแล้ว เก็บภูมิแล้วครับ อันที่ 4 จะใช้คนนะครับ จะใช้คนยกขึ้นนะครับ เพราะว่าแปเฮาบ่ใหญ่ส่ำนี้นะครับ ก็เลยใช้คน
ของเสียแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ ในการยกเสาแล้วก็คือครับ ต่อไปช่างเพิ่นก็สิประกอบเองนะครับบัดนี้ ตอนเอาเหียบยกนี่เสร็จแล้วครับ ต่อไปสิเป็นหน้าที่ของช่างเพิ่นนะครับ ที่จะเฮ็ดหลัง ต่อเสา ต่อหยัง ใส่เผียกใส่หยังนะครับ อยู่กับช่างเพิ่นแล้วนะครับ ใหญ่ครับ บัดขึ้นแล้วนี่ใหญ่ครับ บัดเอิงเทิงเลยนะครับ อันนี้เป็นหอประชุมเด้อครับเด้อ ที่ปลูกนี่หอประชุมครับ ของผู้นำตำบลสองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ